ครับสวัสดีครับเพื่อนครับและเกษตรอินทรีย์ครับวันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับมาขยายเชื้อ น้ำหมักปลานะครับจุลินทรีย์น้ำหมักปลาของเรานะครับ ในรูปแบบของถัง50 ลิตรนะครับ ก็วัตถุดิบนะครับมีที่เราเตรียมไว้อันนี้นะครับ ในส่วน ประกอบในการทำนะครับขยายเชื้อน้ำหมักปลาของเรานะครับที่มีความเข้มข้นมากวันนี้ใช้หัวเชื้อเยอะนะครับก็จะมี น้ำตาลทรายแดงนะครับ1กิโลกรัมนะครับแล้วก็จะมี หัวเชื้อนะครับน้ำหมักปลา นะครับ3ลิตรนะครับ แล้วก็นะครับจะมีจุลินทรีย์อันนี้นะครับคือจุลินทรีย์ปีศาจบาซิลลัสของเรานะครับเราจะมาเป็นหัวเชื้อในการขยายเชื้อน้ำหมักปลาด้วย600มิลนะครับ แล้วก็จะมีนะครับถังน้ำนะครับถังนี้50ลิตรนะครับเราใส่น้ำไปประมาณ40กว่าเกือบเต็มถังนะครับแล้วก็จะมีรำละเอียด1กิโลกรัมหัวเชื้อ3ลิตรนะครับน้ำตาลทรายแดง1กิโลกรัมจุลินทรีย์บาซิลลัส600มิล1ขวดนะครับ ใช้ได้ใช้ให้อยู่ด้วยกันกับน้ำหมักปลานะครับบาซิลลัสเราก็จะมีน้ำหมักปลาอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ การขยายเชื้อของเรานะครับ ใส่น้ำลงไปนะครับ แล้วก็ วัตถุดิบก็มีเท่านี้ที่เพื่อนเห็นคือรำละเอียด1กิโลกรัมเราใช้แค่1กิโลหัวเชื้อ3ลิตรน้ำตาลทรายแดง1กิโลกรัมบาซิลลัส600มิล นะครับ อันดับแรกนะครับให้เราใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับใส่ไป1กิโลก็พอนะครับใส่มากก็เปลืองนะครับใส่ไปแค่พอหวานๆนะครับใส่ถังลงไปนะครับ1กิโลกรัมนะครับเราจะใช้ น้ำตาลทรายแดงนะครับเพราะว่าน้ำตาลทรายแดงครับมันจะมีความหวานนะครับมากกว่ากากน้ำตาลนะครับเราจะไม่ใช้ กากน้ำตาลนะครับเราใช้น้ำตาลทรายแดงมันหวานกว่านะครับ ต่อไปเมื่อเราใส่น้ำตาลทรายแดงแล้วนะครับก็ให้เราทำการคน นะครับคนให้น้ำตาลทรายแดงละลายนะครับใช้การคนนานนะครับเพื่อนๆจะใส่2กิโลก็ได้นะครับหรือ นะครับใส่1กิโลก็ได้1โลครึ่งก็ได้นะครับแต่เราใช้แค่1กิโลพอนะครับหรือถ้าใครไม่มีใช้กากน้ำตาลก็ได้นะครับแต่ของเราเราจะใช้น้ำตาลทรายแดง นะครับ ก็คนให้น้ำตาลทรายแดงละลายนะครับก็จะคนนานหน่อยนะครับ ใช้แค่นี้เองน้ำเป็นน้ำธรรมชาตินะครับ น้ำจากแม่น้ำนะครับน้ำสะอาดน้ำใสนะครับ ครับวันนี้ก็จะมาขยายเชื้อน้ำหมักปลาของเรานะครับซึ่งอายุนะครับจะ2เดือนแล้วนะครับที่มีความเข้มข้นสวยด้วยนะครับมีกลิ่นหอมด้วยไม่เหม็นนะครับน้ำหมักปลาเราชุดนี้นะครับ หลังจากน้ำตาลทรายแดงละลายนะครับ เราก็จะมาใส่ จุ รำละเอียดรำละเอียดนะครับรำละเอียดหรือรำหยาบ1กิโลกรัมใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรำหยาบนะครับไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่รำหยาบก็ใช้ได้นะครับ การขยายเชื้อแบบนี้เพื่อนครับก็ทำการคนนะครับมันจะมีหลายวิธีนะครับใครจะขยายในน้ำมะพร้าวเทียมก็ได้นะครับหรือน้ำมะพร้าวแท้ก็ได้นะครับหรือใครจะขยายแบบนี้ ครับก็ได้นะครับมีหลายแบบนะครับขยายแบบนี้ก็แค่ใช้น้ำนะครับน้ำเปล่านะครับรำละเอียด1กิโลกรัมน้ำตาลทรายแดง1กิโลกรัมหัวเชื้อนะครับใช้1ลิตรก็ได้แต่ถังอันนี้มันเป็นถัง50ลิตรนะครับเราก็ต้องใช้หัวเชื้อนะครับแล้วจะใส่เยอะ นะครับแล้วใส่3ลิตรนะครับ 1.5 ลิตร2ขวดเท่ากับ3ลิตรนะครับหรือเพื่อนๆถัง20ลิตรนะครับ ใส่หัวเชื้อไปแค่1ลิตรพอนะครับน้ำตาลทรายแดง1กิโลกรัม นะครับรำละเอียดครึ่งโลก็พอหรือ1โลก็ได้นะครับทางนี้เราใส่แค่รำละเอียด1กิโลกรัมมาทำการคนนะครับคนควงมือใหญ่เลยคน ครับจริงๆเราทำคลิปนะครับอันนี้ไมค์มันไม่ค่อยดังนะครับมันไม่มีเสียงออกมานะครับทำคลิปเสร็จแล้วครับ ต้องมาบรรยายภาพ อีกรอบหนึ่งแบบนี้เสียงไม่ดัง นะครับอาจจะลืมเปิดตุ่มเสียงไมค์นะครับ ครับเมื่อเรานะครับทำการคนนะครับ รำละเอียดกับน้ำเข้ากันแล้วนะครับเนี่ยครับคนให้ส่วนผสมเข้ากันเพราะว่ารำละเอียดจะใช้การคนนานนะครับเพื่อให้มันเข้ากันนะครับเพื่อให้ไม่เป็นก้อนจับก้อนนะครับ สำหรับรำละเอียดนะครับ ใช้การคนนานแบบนี้นะครับ ครับเราก็จะมีน้ำหมักปลาถังใหญ่ใช้เลยทีนี้นะครับ ใช้พืชผักของเรานะครับครับคนรุนแรงเหลือเกินนะครับควงมือใหญ่เลยเห็นไหมครับ ครับก็คนให้รำละเอียดละลายเพราะมันละลายนานนะครับ ครับ ทำการคนแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับให้รำ ละลายนะครับเข้ากับน้ำตาลทรายแดงที่เราใส่ไปโลนึงนะครับ หรือถัง50ลิตรอันนี้นะครับเราจะใส่2โลก็ได้นะครับแต่เราใส่แค่โลเดียวนะครับใส่เยอะก็เปลืองนะครับใส่น้อยก็กำลังดีเดือดไอโลนึงกำลังดี นะครับ ก็ทำการคนเสร็จแล้วนะครับเราจะใส่จุลินทรีย์บาซิลลัสอันนี้นะครับลงไป600มิลนะครับถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่นะครับถ้าใครมีบาซิลลัสใส่ไปด้วยนะครับให้เข้าไปอยู่กับน้ำหมักปลานะครับเพราะว่าในตัว บาซิลลัสนี้ก็มีน้ำหมักปลาด้วยคือเขากินอยู่ด้วยกันให้เขาไปอยู่ด้วยกัน นะครับแล้วก็เป็นหัวเชื้อในการขยายเชื้อหรือการหมักปุ๋ยต่างๆได้ดีอันนี้คือน้ำหมักปลาของเรานะครับกรอกใส่ขวด 1.5 ลิตรมากรอกมาเลยไม่ต้องกรองนะครับ ก็จะมีมันปลาเนี่ยใส่ไปเลยนะครับหอมมะกรูดนะครับน้ำหมักปลาสูตรนี้ใส่มะกรูด นมเปรี้ยวเศษปลาแป้งลูกข้าวหมาก2ลูกสับปะรดนมเปรี้ยวน้ำตาลทรายแดงเศษปลานะครับน้ำหมักปลาของเราสูตรนะครับ เราใส่3ลิตรนะครับ 1.5 ลิตร2ขวดเห็นไหมเข้มข้นเลยนะครับ นะครับข้างบนก็จะเป็นมันปลาเลยนะครับ หอมนะครับ หอมกลิ่นมะกรูดนะครับในมะกรูดก็จะมีโพแทสเซียมอย่างดี เป็นอาหารของ นะครับจุลินทรีย์นะครับใส่ลงไปนะครับนี่ครับ3 ลิตร ใส่หัวเชื้อเยอะเลยถังนี้นะครับ3 ลิตรเลยนะครับใส่ไป จะได้ลักษณะแบบนี้สีแบบนี้นะครับ เข้มข้นเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ทำการคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ คนไปนะครับ นี่มือคนของเรานี่คือมือรัดเองนะครับ คนเลยครับ คนมือคนนะครับ ก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ เราจะหมักเอาไว้นะครับ15 วันนะครับ2 อาทิตย์ 14-15 วันใช้งานได้เลยนะครับ ประโยชน์ของน้ำหมักปลานะครับ เป็นแหล่ง สารอาหารสำหรับจุลินทรีย์ดินประกอบไปด้วยโปรตีนกรดอะมิโนคาร์โบไฮเดรตนะครับ ไขมันและเกลือแร่ต่างๆนะครับ ซึ่งการใช้น้ำหมักปลาลงดินจะช่วยให้จุลินทรีย์ในดินย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ให้ปลดปล่อยธาตุอาหารที่มีประโยชน์ต่อพืชมากขึ้น นะครับ น้ำหมักปลามีประโยชน์นะครับ เร่งการติดดอก เร่งผล เร่งราก เร่งพืชเจริญเติบโต ใครปลูกพริกปลูกมะนาวไม่ออกเมล็ดไม่ออกดอกนะครับ ใช้จุลินทรีย์น้ำหมักปลาอันนี้ฉีดพ่นหรือรดทางดินนะครับ จะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ มีกรดอะมิโนนะครับ มีโปรตีนต่างๆ มีแร่ธาตุอาหารนะครับ เราสูตรนี้นะครับ เศษปลานะครับ นมเปรี้ยวนะครับ จุลินทรีย์บาซิลลัส1แก้ว แป้งลูกหมาก2ลูก สับปะรด น้ำตาลทรายแดงนะครับ สูตรน้ำหมักปลาของเรานะครับ ที่เคยลงรูปแล้วสวยงามนะครับ สูตรนี้ไม่เหม็นด้วยนะครับ มี สมาชิกท่านหนึ่งถามมาว่าทำไมน้ำหมักปลาเขามีสีดำ ไม่เป็นสีแบบนี้เหมือนเรานะครับ เพราะว่า เขาบอกว่าเขาใช้กากน้ำตาลนะครับ ถ้าขึ้นชื่อด้วยกากน้ำตาลแน่นอนนะครับดำแน่นอนนะครับ เพราะกากน้ำตาลมันดำนะครับ ต้องใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ แป้งลูกหมากจะเป็นยีสต์จะเป็นหัวเชื้อในการหมักต่างๆ ก็ใส่ไปดับกลิ่นได้ด้วยใส่ไป2ลูกนะครับ หลังจากคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วนะครับ เราก็ทำการปิดฝาวางไว้ในที่ร่มนะครับ เราจะหมักทิ้งไว้15 วันนะครับ ก็เป็นคลิปสาระน่ารู้สั้นๆขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณครับ